อันเจ้า
ไม่แม่
เจ้าทายไป
น้ำแข็งมีบ่บ่มีเอาด้วยนะ
โอ้ยมันเย็นมันเย็น
ว่าสิบอกอันนึง
แม่เอามาเนี่ย
อยากให้มันหนาใสว่าสิบอกอันนึง
มันเย็นโพด
สวัสดีครับ
เวลาเขาทายมากกล่องมันสิใสใส
พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
เอามาหลายบ่ได้มันเปียง
โอ้
หลังจากเต้ยลาแล้ว น้ำบ่อาบเป็นบางคนอาบเป็นบางคน
ไผน้อบ่อาบเจ้าของบ่
ไม่ใช่ว่า
เอาพี่ได้ค่ะแม่ยัง
ไม่ใช่หวังบ่อาบ
เอาสิให้ รัก
เอาเลย
มา
กราบเลย
แม่พาจะเฮ็ดแจ่วบองเองติ
บัว
เขาก็ไม่ดม
ยายดม
อ๋อที่ยายดมมามันแรงบ่
อืม
เรามาจากหัวหินแล้วว่า
อืม
มาแจ่วบองหัวหินพี่น้องฮะ
บ่มาจากตั้ง
บอกไปบูดมาเอาอยู่ เจ๊บูดกับเจ๊พอลลี่พอลลาน
มึงกิน
มื้อนี้เราไปไกลบ่เนาะ
บ่ไกลบ่ไกล
ไก่แห้งคอนสาร
ประมาณ100กว่ากิโลนี่แหละบ่ไกลหรอก100กว่ากิโล อันนี้ไหมเมื่อคืนนี่ซื้อมา บ่เอาหรอกครับ
มื้อวานนี่กินปลากระป๋องครับมื้อนี้
เอากระป๋องกับพี่เด้
แจ่วบอง
หรือจะเอาอีก
ปองกับพี่
บ่
หรือ
อันนี้มันบูดแล้วเราก็ต้อง
ข้อยอยากกินราดพริก
ฮะ
แซ่บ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 ด้วยรถนี่
มงกุฎนี่นะ
แมน
แซ่บกว่าเซียนนี่หรอกเนาะ
12 บาทแมนแซ่บกว่าเทียมเนี่ย แซ่บอยู่ก็หยังคือว่ากิน
คัน มงกุฎนั่นก็เพื่อนบ่แซ่บจ้ะ
ครับ
ไม่แม่
ไม่ไม่ มงกุฎ
แต่ว่า
แซ่บกว่าเซียนเนาะ
ระวังก็สิอันสตัปเปิลนั่น
หือ
เจ้าย่านเนี่ย
นี่ก็
เอาก็เปิ้ล
เอาแบบนี้มา
มันอยู่ห้องกลางสตัปเปิล นะ
มื้อนี้คุณเก๋บ่ไปนำบ่ครับ
เออ
แม่
คุณใจไปไหม
อันเนี้ย
คุณเก๋ว่าอั่นบ่ไหวปวดแอวว่าซั่น
ปวดแอวอีหลี
ไป
ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
ไปรถคันที่สม
เออ
พี่
อืม
โอ้บ่นั่นมันบ่ยาวบ่แม่น
ตรงก็คือกัน พี่ตรงก็คือกัน
พี่สมมันบ่สาม
มีบ่อตั้งนาน
บ่ยังฉันสิไปนำย่าเลา
เด้
รถตู้อยู่
บ่มันเสียงคือกันผมขึ้นไปเบิ่งแล้ว
แต่ว่ามันบ่สามบ่สองเด้แม็กเด้อนี่
มามาพอมา
มามา
แม็กเด้อนี่แม็กเด้อนี่
น้ำบ่ไหล
ก็จะว่าเอาออก
ฮะ มันเหลือติดถังข้อยอาบ
นั่นลูกป้าขังแล้วได้ไหม
แต่ในก๊อกอะไหลอยู่
เนี่ยอยู่กอก
ครับต้องออก
นั่นนั่นยุ่งมันยุ่งมองนานพระนั่นยุ่ง
โอ๊ยพี่น้อง มื้อบ่เที่ยงแล้วเด้อ
อย่างนั้นเถอะ
เทิงง่วงนอนเทิงหิวข้าวห่าแดกดากมันนี่
กินไปน้ำนอนไปน้ำค่อยๆตบดาบมา
เบิ่ง เบิ่งจั่งใดก็เบิ่งโลด เริ่มขี้คร้าน <laughs>
มีการทนยอม
ขี้คร้านฮอดถ่ายพี่น้องเอ้ย
กูบ่เสีย อย่ามาบอกความนี้เด้อเปิดขึ้นมีตั้งแต่ช่องเดียว
เออมาเลยจอดงานเนี่ยโดดกลางๆมาเลย
ชั่วจะได้
ไอ้กูว่าแม็กออก
อันแต่ชั่วสลบได้เจ็ดคลิป
นี่มันพ่อออกเหรอ
ออกแล้วออกแล้ว
เอาออกไป
ได้มากแล้ว
ออกแล้ว
กินกินอย่าเว้าอย่าเว้า
ข่าวไลน์ YouTube ยกเวอร์เนี่ยครับโอเวอร์เนี่ย
อันมันอิหยัง เขาเอิ้นอิหยังเกาะ แฮงบ่
มันยัง มันก่อพอท่าน
มาพอมา
ครับ
แก้วบ่อันบันไดเนาะ มัน
อุ้ยมันจับอยู่เลย
มันเข้ม
บ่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 มันจังบ่เผ็ด แซ่บอยู่
เอามารอบๆนี้นะคันสิมาเอากัน
มาเด้อพี่น้อง
ปั๊บ
อืม
ปั๊บมาเอาแม่
ตูด
เอาแต่ไม่ได้เอา
โอ้โอ้
เขาไปอยากบอกนี่มาเอา
กินแบบบ้านๆนี่ล่ะ
เขาอยากบอกไหม
บ่มาเอาก็มากิน
ท่านใช่บอก ผมบ่เอากันมากิน
เฮ็ดแบบไหนจะกินบ่ จะกินบ่ ปีกปลามัน มันพอกันบ่อาสามาปูอีก
ได้ยังไงเหรอ
ปลาอีกมือ เอาไปน้ำปลาป๋อง
ตักเอานี่
เอาตักเอา
ตักไปอยากบอก
นี่อาสามาปูต่อกัน
นี่ก็ต้องอย่างดีๆแล้วนี่ ตักกระโดด
บิให้นะ
เสียห้อนแหมเสียห้อน
เสียงห้อนนะ
หนักฮอดบีให้กินเนาะ ให้ป้อนบ่
เออนี่ล่ะ
อ๋อ ใส่ข่อยบีไปแหงให้ข่อยก็ว่างปิ้งหมูตัวเนาะ เออยำป้อนนี่มันไง หนักครับ
เจ้ากับข่อยเฮาต้องนอนแข่งกันน่ะ
อืม
อีหลีเมื่อยเมื่อย
ภาษาว่าลอยกว่าโล ข้าวเดียววัดเนี่ยตื่นได้ไหมเนี่ย
ว่า
ตาสูบ
ลงไปนั่นเขาย้อนเหล็กอยู่เตียงจางเตียงจางอยู่บัดนี้
เทั้งยุ่นเล็กเทั้งรถเทั้งรถแห่
เครื่องกันยากน้ำซุ่มกลางเต็นท์
ตุ้มบาดเตียงเขาจะกลางเส้นบัดนี้
ญาติกันจักอันไหนเป็นอันไหนโอ้ก็ปวดหัว
นั่นก็บ่ได้ยัดวันนี้ที่กลางเส้นมา
เดี๋ยวผมมานั่นนี่แต่
นอนอยู่นี่ได้นอนอยู่นอนอยู่
โอ้ยไว้นอนเจ้าเจ้าเด้อบัดนี้สิบ่ไปใกล้เวที
อืมนี่มันก็นอนอยู่นี่ไม่กับไม่นี่
ยับหนีจากรถไปไกล
เอาพี่น้องกินข้าวก็ได้เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะ ไปเบิ่งเวทีนะครับผมขออนุญาตตัดคำนะพี่น้องขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศเศร้าๆครับ และบรรยากาศน้ำในวัดบ่ไหลครับ ก็เลยได้มาเฮือนเพิ่น
โอ้โห
หิวข้าวบัดนี้
แม่ฮักมึงมาเป็นปี มึงหนีจากเรามาอีกแล้ว เราไปเงินกูอยากกูได้หนีจากเล่า
อากาศดีครับ อากาศเย็นๆหนาวๆ น้องๆกำลัง เช็ดหน้านะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ด้านใน เต้ยลาเสร็จแล้ว พากันเก็บของเก็บหยังเสร็จแล้วนะครับ ล้างหน้าล้างตา หากินข้าวกินน้ำ รถบัสก็จอดนี่นะครับ พาไปเบิ่งการเก็บเวทีนะครับ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ นั่งหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ โอ้ย ทางพี้ก็เป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ น้ำไม่ไหลนะครับวันนี้ ซาร่า ซาร่า คุณดูดีมากเลยอะ ซาร่า โอ้โห คุณซาร่า คุณดูดีมากเลยอะ คุณไม่ต้องเช็ดหน้าเลยอะ เอาบรรยากาศไปเบิ่งหน้าเวทีครับ บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ นี่ ตอนนี้ก็ขนของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนของกันแล้ว โอ้ บรรยากาศเช้าๆ ครับ มีหยังกินบ่เนาะยามเช้านี่ คือสิบ่มีหยังเนาะในบ้านก็ได้ โอ้ บรรยากาศเก็บของครับพี่น้อง มื้อแลงพ้อกันอยู่ เอก เอก มีแนวกินบ่ มีแนวกินบ่ บรรยากาศเช้าๆ ครับ ครับ เต้ยลาเสร็จเก็บของแล้วก็ไปกันต่อครับ
ให้มันติด
คนที่พาเปลี่ยนมาขอด้วย
ฮะ นี่เด้ นั่งบอกเลยนี่เด้
โอ้ยมาแกล้งมาแกล้งน้องกันตรงไหนเนาะ
หน่อยคือว่าง่ายเต้นแล้วคือเปียก
ง่ายเต้นว่ามันเต้นของแม่ไง
สามไปใส่วะ กำลังเก็บของนะครับ ตอนนี้กำลังเก็บของนะครับ
Morning ค่ะ
Morning Morning โอ้ กินกาแฟเลยอ่ะ
ร้อนครับพี่ไม่ได้กินกาแฟ
อาบน้ำหรือยัง
กินกาแฟเราจะหลับ แต่โอนตินเรา
ทำไมไม่อาบน้ำ
อยากอาบอยู่น้ำมันไม่ไหล
เข้าไปเมื่อกี้ โอ้โห เข้าไปอาบน้ำเมื่อกี้
เหลือได้แต่น้ำล้างหน้าก็บุญแล้ว
เจอเท่าแขนเลย
อะไรเจอคน
ไม่
เจออะไร
ก้อนขี้ น้ำไม่ไหล
ใครขี้ไว้ใครมองน้ำ
มันน่าจะเขียนชื่อไว้นะ โอ้โห ตายแล้ว ช่วงนี้บอกได้เลยว่าได้ทิปวันละ100 กว่าบาท
นี่ยังดี เอ็มร้อยเนาะ ไม่ได้
ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้ก็พอ สาม ฮะ
สวัสดีค่ะ
ให้เขาเว้าบ่ ให้ข้อยเว้าบ่
เว้า
ว่าเจ้าบ่อาบน้ำ เจ้าสิมีแนวเถียงบ่
บ่เถียง
เออ ดี
เพราะว่ามันเป็นความจริง
ทีเดียวเชื่อแล้วนะ
ใช่ เพราะว่ามันไม่มีน้ำอาบ
ข้อยเข้า น้ำไม่ไหล ข้อยเข้าไปมันพ้อก้อนบักใหญ่
โอ้
ท่อแขน
ก้อนอันใด
มันเป็นบ้านแฮดเลยอะไรเก๋
เฮ้ย
บ้านไผ
สามไปหาแนวกินไป
บ้านแฮด